สวัสดีค่ะ ช่องตุ้มคนนาสารนะคะ คลิปนี้พี่ตุ้มจะพาเพื่อนๆมาดู บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ที่บ้านน้ำราดนะคะ อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนี้ พี่ตุ้มก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตุ้มคนนาสารด้วยนะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ที่บ้านพี่ตุ้มนะคะ อากาศสดชื่นเลยนะคะ ช่วงเช้าๆจะมีหมอกมะเลยนะคะ คีรัตจะมีภูเขาล้อมรอบนะคะ จึงมีฉายาชื่อว่าอำเภอคีรัตนะคะ อำเภอคีรัตนิคม ผักขึ้นชื่อก็คือสตอนะคะ จะมีเยอะ สตอ บ้านพี่ตุ้มเขาเรียกตอนะคะ วันนี้มาถ่าย บรรยากาศนะคะ ข้างๆบ้านพี่ตุ้มนะคะ นกติเตวิทนะคะ ที่ร้องนั่นคือนกติเตวิทนะคะ กำลังบินเลยนะคะ เมื่อวานฝนตกแรงนะคะ พอช่วงเช้าก็อากาศสดชื่น นกๆก็มาบินนะคะ รับแสงนะคะ รับแสงอาทิตย์ตอนเช้านะคะ เพื่อนๆดูเลยค่ะ นกตีจวิต ยังมีธรรมชาติอยู่เยอะนะคะ อำเภอคีรีรัฐนิคมจะล้อมรอบด้วยเขานะคะ แต่มีเขาเยอะมากเลย บินมาอีกแล้ว
ในสตอมีแร่ธาตุและวิตามินที่มีประโยชน์หลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน และเป็นแคลเซียม คาร์โบไฮเดรต เหล็ก ฟอสฟอรัส และวิตามิน A B และ C กินสตอเป็นประจำก็ป้องกันโรคเบาหวานได้นะคะ สตอก็มีอาหารช่วยในการขับถ่ายนะคะ ขับถ่ายได้คล่อง ลดอาการท้องผูก ป้องกันการเกิด ริดสีดวงทวารนะคะ สตอยังช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้นะคะ ช่วยขับลมในลำไส้ แก้ปัสสาวะพิการ ไตพิการ สตอก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ
ต้นถังนะคะ ที่สูงๆนั้นนะคะ
ต้นทางก็นำใบไปมุงหลังคาได้นะคะ ส่วนที่เป็นใบก็ นำไปทำเป็นตับเหมือนตับจ้านะคะ มีความทนเหมือนกับใบจ้านะคะ ใบจ้าหรือใบสาคูนะคะ ลักษณะของใบทังก็เหมือนใบโนดนะคะ หรือว่าใบตะโนดนะคะ
ต้นไม้ที่เห็นสูงๆนั้นส่วนมากเป็นสตอนะคะ อำเภอคีรีรัฐ ต้นไม้ก็คือที่ขึ้นชื่อก็คือสตอนะคะ ช่วงนี้ฤดูนี้เริ่มมีฝักแล้วนะคะ เป็นฤดูของสตอนะคะ นกตีเตียวอิดค่ะ หลังฝนตกเมื่อวานนะคะ อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ มีหมอกด้วย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ช่องตุ้มคนนาสารก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ทราบว่ามีการแจ้งเตือนในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ กาเหว่าก็มีนะคะ